สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับ วันนี้ก๊อฟจะมานำเสนอนะครับ 4 ประตูนะครับ XLT นะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 857,000 บาท เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 92,000 บาท มาครับ เดี๋ยวก๊อฟพาชมนะครับว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับ คันนี้นะครับลูกค้าได้เปลี่ยนชุดแต่งนะครับ F150 Spider นะครับ เลือกตัวหนังสือ Ford นะครับ เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ แล้วก็ไฟ LED นะครับ 3 จุดลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ได้อัปเกรดนะครับไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า Mustang แบบนี้ก็จะมี3คีบนะครับ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะครับ พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยว แล้วก็ลูกแก้วนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น blue eye นะครับ ทรงของวงแหวนนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นทรงกลมนะครับ กระเถิบขึ้นมานะครับสกู๊ปนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ทรงที่มีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย ดูดุดันมากเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ก็ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุด ล้อนะครับ ก็เป็นล้อดอกไม้ขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ใส่ชุดครอบนะครับ ครอบแก้มนะครับ เป็นสีดำด้านเดิมเป็นโครเมียมนะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยครับ ก็อันนี้ใช้เป็นสีดำเงาเหมือนเดิม ที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือราวหลังคาสีดำนะครับ กันสาด4ชิ้น เบ้ารองมือเปิดนะครับ พร้อมมือจับนะครับ เป็นสีดำด้าน สติกเกอร์กราฟิกนะครับถึงท้ายกระบะเลยนะครับ เป็นคำว่า Ranger นะครับ สีสติกเกอร์เลือกได้นะครับ แบบก็เลือกได้เช่นกัน ท้ายกระบะนะครับ ก็ครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนะครับ ส่งปลายดาบ รถคันนี้นะครับเป็น XLT นะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มีจอนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมเมนูภาษาไทยนะครับ รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 นะครับ เมื่อคุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยังไงนะครับ รูปแบบการตกแต่งเนี่ยครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ รูปแบบทุกรูปแบบแต่งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ Ford Ranger หรือ Ford Everest นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ Finance นะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการตกแต่งนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นในแต่ละเดือนได้เลยนะครับก็ยินดีให้บริการเลยนะครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ